สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ KOMATSU พี ซี สองร้อยรุ่นแปดนะครับ กำลังตีปลาเลยนะครับ ติด กันกับปั๊มแก๊ส บ้านทรายพูนนะครับ ปลาเห็ดด้วยครับแถวนี้ ปลาเห็ดปวกเห็ด สมปีนะครับ ไม่ได้กินนะครับปีนี้ <laughs> แผนเดือดเตือด น่าจะเป็นที่ของท่าทรายนะครับท่าทรายต่อเขมราฐนะครับ โอ้ที่แกเยอะจริงๆนะครับ ท่าทรายต่อเขมราฐนะครับ มีแต่รถใหม่ๆนะครับ นะฮะ โอ้เสียดายใหม่ด้วยนะครับ ไม่บักลายนึง มีแต่ไม้ตรงๆนะเห็นไหมนี่ ครับ ไม่สาดไม่กุ้งนะครับ มีแต่ต้นกำลังพอดีทำเสานะครับ แค่น่าจะเอาไว้นะครับสำหรับต้น สูงๆนะครับ แค่น่าจะเก็บไว้นะครับสำหรับเจนะครับ ไม่บอกนะครับว่าเจอะไรนะครับ มันพูดไม่ได้นะครับก็เลยไม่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 พูดดีกว่านะครับเอาเป็นชื่อบริษัทก็พอนะครับก็รู้ๆกันนะครับ คนเขมราฐนะครับ ท่าทรายต่อเขมราฐนะครับ ที่แกเยอะนะครับ บางครั้งบางทีนะครับ ไม่มีงานนะครับแกก็ให้ลูกน้องออกมา เคลียร์ลิ่งนะครับที่ตัวเองนะครับ เลี้ยงลูกน้องไว้นะครับบอกง่ายๆซะนะครับให้เขามีงานเฮ็ด โอ้บูมใหญ่มากนะครับสำหรับ KOMATSU นี่ แล้วเวลาเดินเวลาอะไรนะครับมันมีเสียงตีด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 ด้วยนะเป็นสัญญาณเดินนะครับ ถือว่าดีนะครับ จะได้รู้นะครับว่ารถ เดินหรือไม่เดินนะครับ แค่น่าจะเอาไว้นะครับสำหรับต้นใหญ่ๆนะครับ บ่เอาไว้นะครับต้นนี้ลงนะครับโอ้ เรียบร้อยนะครับแต่ที่ได้นะครับโอ้ ทำเสาด้วยเนาะนะครับพอดีเลยนี่ ตัดหัวตัดท้ายจบเลยนะครับ ขับรถผ่านมาเจอพอดีนะครับ มาเจอพอดีก็ขออนุญาตนะครับทาง โชเฟอร์นะครับ ยังไม่ได้พูดอะไรนะครับแค่ถือโทรศัพท์มาก็รู้กันแล้วนะครับ <laughs> ถือโทรศัพท์มาต้องยิ้มนะครับไม่ใช่ว่าไม่ยิ้มนะครับ <laughs> ถ้ายิ้มนี่รู้เลยนะครับว่ามามาดีแน่นอนนะครับเจตนาดีนะครับในการถ่ายนะครับ ถ้าไม่ยิ้มเนี่ยเอาแล้วนะครับ คนไทยนะครับแค่ยิ้มก็รู้เรื่องกันแล้วนะครับไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับไม่ว่าหนึ่งหนึ่งรุ่นหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ รถแต่ละรุ่นนะครับจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของใครของมันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เอ้ยเดี๋ยว เนี่ยนะ พญาปวกอยู่ในหัน พญาปวกอยู่ในนี่ เดี๋ยวเอาไปให้ บ่ผมบ่ <laughs> ไอ้บ่กินบ่ ไอ้บ่กินบ่ หัวหน้าเกลือไปใส่หัวหน้าเกลือ หัวหน้าเกลือไปใส่เฮ็ดสีรถบ่ บ่ โอ้ พญาปวกนะครับเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ เคยเห็นไหมนะครับมันจะอยู่ข้างในนี้นะครับ นี่ เอ้า ดู KOMATSU พี ซี สองร้อยรุ่นแปดกันต่อนะครับ พญาปลวกนะครับเอาไปให้ใครกินดีเนาะนะครับ ส่วนตัวแล้วไม่กินนะครับ บางคนเขาก็ไปดองใส่เหล้านะครับ ก็บอกว่าเป็นยาชูกำลังนะครับไม่รู้จะจริงไหมนะครับ รุ่นนี้ใช้ roller หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวนะครับ carrier สองตัวนะครับ เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวนะครับโอ้ตาลายนะครับ นับได้แปดสองเถื่อเลยนะครับ <laughs> โรลเลอร์เจ็ดนะครับโรลเลอร์เจ็ดตัว carrier สองตัวนะครับพูดผิดนะครับที่แรกนะครับตาลายนะครับยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะครับ อ๋อตอนนี้ก็ปาเข้าไปจะสิบโมงกว่าแล้วนะครับ โคนบูมใหญ่มากนะครับสำหรับโคมาสู รถของท่าทรายนะครับส่วนมากจะไม่ได้ ค่อยเข้าร่มสักเท่าไหร่นะครับ จะมีแต่รถใหม่ๆอยู่นะครับแต่ว่าสีก็ค่อนข้างจะ โดนแดดเผาไปนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าใหม่แน่นอนนะครับรถแต่ละคันนะครับรถเขาทำงานตลอดนะครับ มันก็เลยเป็นสภาพอย่างที่เห็นนะครับ สีก็ค่อนข้างจะซีดไปนิดนึง แต่ก็ถือว่ายังสวยนะครับ ถ้ามันเขาซื้อขายกันยังสวย ล้าน ล้านปลายๆนู่นแล้วนะครับสำหรับเจ้าสองร้อยรุ่นแปดนี่ รุ่นนี้น่าจะเป็นตัวแรกนะครับหรือเปล่านะเพราะว่าไม่มีกล้องหลังนะครับ ต้องถอยออกก่อนนะครับงาใหม่แทงพุ่งนะครับ อาจจะดูย้อนแสงไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเดินหามุมหาเหลี่ยมให้ก่อนนะครับ หอมดินมากนะครับ ดินเวลาเขารื้อป่ารื้ออะไรเนี่ยมันจะหอมดินแล้วก็หอมต้นไม้นะครับมันจะเป็น กลิ่นเฉพาะนะครับกลิ่นเฉพาะ ยิ่งถ้าตอนเป็นตอนกลางคืนนะครับกลิ่นยิ่งแรงนะครับ ถ้าจะรู้เลยนะครับว่าตรงนี้เขาทำอะไรนะครับ หอมดินนะครับ ไปก่อนนะครับไหลมาแล้วไหลมาแล้ว มาเยอะมากนะครับ โซ่ตึงมากนะครับ ตึงมากก็ไม่ดีนะครับมันเดินแล้วมันไม่นุ่มนะครับ มันจะนะครับ เป็นอย่างไรบุนะครับต้องหย่อนนิดนึงนะครับ เหมือนเหมือนกับโซ่รถนะครับ โซ่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตึงมากไปก็ไม่ดีนะครับ น่าจะ คล้ายๆกันนะครับต้องต้องมีระยะฟรีนะครับ นี่ไม่มีระยะฟรีเลยนะครับ ตึงเปี้ยเลย หุยแมงอะไรนี่ มีแต่สัตว์ประหลาดนะครับอยู่ในป่านี่ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แวะเวียนเข้ามาถ่ายคลิปให้ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับสายรถบรรทุกสายรถขุดนะครับให้ได้ชมกันนะครับสำหรับเจ้า KOMATSU พี ซี สองร้อยรุ่นแปดนะครับของท่าทรายต่อเขมราฐนะครับ ก็ คลิปนี้ก็นะครับ เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งเองนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปกับ KOMATSU พี ซี สองร้อยรุ่นแปดนะครับก็ นะครับสวัสดีนะครับ